Dr. Alpha Podcast Podcast ดีสำหรับคนรักตัวเอง
การดูแลตับนะครับก็มีอยู่หลายระดับเหมือนกันนะครับเหมือนกับที่เราบอกว่าตับเป็นอวัยวะที่ทำงานเยอะแล้วก็ทำงานหนักนะครับเพราะว่าเราอยู่ในสภาวะของสิ่งแวดล้อมที่จริงๆไม่ค่อยดีกับเราเลยนะครับมีสารพิษสารเคมีสูงบวกกับพฤติกรรมนะครับที่เราทำอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ทำงานหนักนะครับแล้วก็เหมือนกับมีสังคมเยอะนะครับตับก็จะถูกทำลายเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือว่าพฤติกรรมนะครับร่างกายอาหารการกินพวกนี้ก็มีผลกับตับทั้งหมดนะครับแน่นอนว่าเราต้องกินผักผลไม้เยอะๆนะครับเพราะว่าผักผลไม้พวกนี้เนี่ยที่สะอาดแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะจะมีส่วนประกอบที่เราเรียกว่าไฟโตนิวเทรียนนะครับหรือว่าสารอาหารต่างๆที่ได้จากผักผลไม้พวกนี้ในการที่จะบำรุงรักษาแล้วก็ช่วย ในการทำงานของตับนะครับฟื้นฟูด้วยนะครับการรับประทานแอลกอฮอล์สูบบุหรี่นะอันตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่ามีผลกับตับโดยตรงนะครับการรับประทานน้ำหวานนะครับสิ่งปรุงแต่งสารเคมีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นในเครื่องดื่มอาหารนะครับ สิ่งที่เข้ามาทางด้านสิ่งแวดล้อมเข้ามาหาเราทั้งหมดอย่าลืมว่าตับเนี่ยเป็นตัวที่กลั่นแล้วก็กรองสิ่งปฏิกูลแล้วก็เขาเรียกว่าสารพิษสารเคมีนะครับจากเลือดจากเซลล์เนี่ยเพื่อส่งต่อให้อวัยวะนำขับออกจากร่างกายต่อไปนะครับไม่งั้นเนี่ยสารพิษสารเคมีทั้งหมดในร่างกายเนี่ยจะถูกส่งผ่านไปที่ตับก่อนจะออกนอกร่างกายนะครับ การที่ตับเราไม่ดีนะจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาวะที่ไม่ดีนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานเลยพฤติกรรมการนอนให้เพียงพอหรือเปล่าความเครียดมีผลกับตับด้วยเช่นกันนะครับออกกำลังกายหรือเปล่า ลดความคือคงน้ำหนักลดความอ้วนให้อยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่าคุณผอมไปหรือคุณอ้วนไปนะครับมีผลกับตับหมดเลยนะครับมีสภาวะของไขมันพอกตับหรือเปล่าสภาวะของพิษในตับหรือเปล่าการรับประทานยานะครับแผนปัจจุบันแผนเคมีหรือว่าการรับประทานยาแผนโบราณที่เป็นเขาเรียกว่าสมุนไพรมากเกินไปหรือไม่ถูกต้องหรือเปล่าพวกนี้มีผลกับตับด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหรือว่าอะไรก็แต่ทางการแพทย์ก็มีผลกับตับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สุขภาพดีไม่ต้องพึ่งเขาเรียกว่ายาเคมีก็เป็นอีกหนึ่งหนทางนะครับที่สามารถช่วยตับให้มีสุขภาพดีได้นะครับใน step ต่อไปถ้าเรารู้สึกว่าตับเนี่ยมีความสามารถน้อยหรือว่าอยากจะช่วยในการขับพิษออกจากตับดูแลตับเนี่ยแล้วก็มีสารทางการแพทย์หรือว่าสารทางโภชนาเภสัชเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรต่างๆนะครับสารที่อยู่ในรูปของอาหารเสริม รูปของอาหารเสริมสุขภาพนะครับอาหารสุขภาพหรือแม้กระทั่งเป็น เคมีภัณฑ์เป็นทางธรรมชาติที่เรียกว่าชีวเคมีภัณฑ์นะครับที่อยู่ในรูปของอาหารเสริมหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ที่สามารถช่วยในการดูแลส่งเสริมสุขภาพของตับให้ดีอยู่เสมออยู่ได้ครับจริงๆแล้วจะบอกว่าตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่อึดมากๆนะครับอวัยวะที่อดทนสูง และพฤติกรรมมีส่วนสูงมากนะครับที่ทำให้ตับมีสุขภาพที่แย่ลงนะครับบวกการกินอาหารการกินยารักษาโรคนะครับที่เราดูเนี่ยตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ทำให้ตับเสียได้เด่นชัดมากก็คือพวกยาเคมีทั้งหลายนะครับการรับประทานแอลกอฮอล์นะครับการที่ทำพฤติกรรมไม่ดีเช่นนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอความเครียดสูงไม่ออกกำลังกายน้ำหนักตัวเกินพวกนี้เนี่ยเป็นตัวเร่งที่ทำให้ตับเนี่ยเสียเร็วกว่าปกติได้เยอะมากเลย
ดรอัลฟาพอดแคสต์พอดแคสต์ดีสำหรับคนรักตัวเอง